ตอนนี้นะครับก็กำลังขับรถไปเอาปูม้านะครับ ที่เมื่อเช้านะครับ ลุงชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ก็ได้โทรมาแต่เช้าเลยว่า เอ้ยวันนี้เอาปูไหมมีปูเข้ามานะอะไรเงี้ยก็ผมก็ตอบไปเลยครับว่าเอาครับ เพราะว่าปูที่ลุงชาวประมงได้มานะครับ มันเป็นปูเป็นๆนะครับ ยังไม่ได้ตาย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไซส์ปูวันนี้นะครับ ว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้ไปเอาปูมานะครับ แต่ ไซส์นะครับ ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูลุ้นกันวันนี้อีกรอบหนึ่งว่าจะไซส์ขนาดใหญ่กว่าวันก่อนหรือว่าตัวเล็กกว่าวันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่าเทียบเรือห่างนะครับ ที่ทับละมุจังหวัดพังงาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ท่าเรือกันนะครับ ว่าจะมีปลา มีกุ้ง มีหมึก มีปูอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันไป ด้านหลังผมนะครับ ก็จะมีเรือหางยาวเข้ามาอีกลำหนึ่งครับ เป็นลำที่มีปูม้านะครับ แต่ว่ารอบนี้ลุงที่เป็นไต่นะครับ บอกว่าเป็นปูตายนะครับ ที่ฟิตน้ำแข็งมา แต่ว่า ปูปูที่เป็นๆเนี่ยเขาปลดออกไม่ทันนะครับ เพราะว่าเขามีลูกน้องแค่คนเดียวที่ข้างหน้านะครับ ก็อันนี้เราเป็นไม่ได้ไม่ได้เป็นปูเป็นนะเป็นปูตายแต่เราไปดูกัน
เนี่ยนึ่งตัวเดียวใส่หมูสับใส่ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด นึ่ง
ยังเป็นๆอยู่เลย
นี่มันขึ้นมาเดี๋ยวแต่น้ำแต่ว่าคือว่า
<laughs> ต้มต้มไปก็ได้ครับ เลือกเลยลุงอะเลือกเลย อันนี้ไข่โลเท่าไหร่อ่ะ แล้วแต่ฤดูกาลใช่ไหม
หน้าเนี่ยมันตามฤดูกาลนะแต่ว่ามันไม่มีปูถ้าเมื่อไว้ถ้าหน้าแรงไม่มี มันมีหน้าหน้าพายุเนี่ย
ราคา ปูปลาที่ท่าเรือนะครับจะถูกกว่าข้างนอกเยอะเลยนะครับผมว่ารับรองว่าถ้ามาที่นี่เราได้เลือกสดๆแล้วก็คัดกันไซส์ที่เราต้องการนะครับแล้วก็อ่าก็ได้ช่วยอุดหนุนของชาวประมงพื้นบ้านด้วยนะครับก็กว่าจะได้มาในแต่ละอย่างนะครับด้านหลังผมก็เป็นท่าเรือที่ทับละมุ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ลุงไต่เรือนะครับเดี๋ยวไว้ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะพาไปดูการจับปูกัน ครับวันนี้กลับบ้านแล้วบ๊ายบาย